อ่ะสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
ชอบไหมคะ
เพื่อ
เอาไว้ไปนั่งเขียนหนังสือใช่ไหมคะอันนั้นไหนไหนน้องลองนั่งดูสิขยับก่อน นั่งตรงนี้ไหนน้องลองนั่งดูสินั่งดูก่อนนั่งดูก่อนนี่ <laughs> เก้าอี้เด็กเก้าอี้เล็กขวัญชอบเปล่า นี่ไงนี่นั่งเขียนหนังสือนี่เฮ้ยอย่าทำไอ้นี่ทำไปดิเฮ้ยก็ว่าทำไมถูก เดี๋ยวก็รอ ก็ไม่ได้ดูว่ามันจะขนาดเล็กขนาดนี้เนาะ นี่เขียนหนังสือ โอเคป่ะ
โอเค
ได้ไหม โอ้โห น่ารัก สวัสดีค่ะ สวยๆกัน
สวัสดีค่ะ
ไปโรงเรียนสนุกไหม
สนุก
น้องมัดผมทรงนี้ไปโรงเรียนเหรอ โอ้ยง่วงเอ้ยง่วง ไหนดูคางนี่หายเจ็บยัง อาบน้ำยังคะ
ทำยาง
แล้วกินข้าวยัง
แล้ว
กินแล้ว ทำไมหนูตัวใหญ่หนูอ้วนจังทำไมหนูอ้วนจังกินเยอะมากเลยใช่ไหม กินเก่งเลยเหรอ แล้วทำอะไรอย่างนั้นอะทำไมอะ
ทำหามันหนัก
ฮะ
ทำขาหนัก
แล้วไหนไหนโชว์ท่าเต้นซิเต้นยังไง เต้นไง อ่ะยืนก่อน ไหนเต้นไง อ่ะไหนโชว์ท่าเต้นนี้ได้ไง นี่ ถ้าเปิดเพลง เปิดเพลงขวัญจะเต้นท่านี้ไหม เดี๋ยวเปิดเพลงก่อนนะ โอเคป่ะ รอก่อนนะ เดี๋ยวเปิดเพลงก่อน